โอ้โหมันใหญ่โตจังเนอะ อันนี้ใหญ่มากเลยครับ <chuckles> ของรถของรถของรถ อืม
แล้วเดี๋ยวนั่นเสร็จเราจะตั้งช่องยังไงอ่ะเขาด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนเนี่ยบอกบอกคุณถาได้เลยเจ้าแก่เจ้าแก่เขาตั้งได้
ตั้งช่องมาตลอด
เขาเป็นตัวแทนคอนวันอยู่ อืม นี่เป็นเพิ่ม อืม อืมอืมครับ อืม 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 อืม
พี่แบงก์ก็ทำงานใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ครับทำด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันนะตอนนี้
ทำทำด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเป็นธุรการได้เช็คคุมสต็อกวิทยุแล้ว
ยังยังไม่มาอย่าผมพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงผมอายเขา
มันจ่อมาแล้ว
อืม
ขออนุญาตเลยนะ
อะไรนะ
จะขออนุญาตเลย
ขอเลยไหมหรือจะเอาไว้เอาไปก่อนแล้วมาขอก็ได้แล้วแต่เนาะขอขอมาเท่าไหร่นะคุณถา
ของ
ห้าร้อยสามสิบห้า
ขอ ห้าร้อยสามสิบห้า
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยสามสิบห้า
ขออะไรก็ได้
เอาเอกสารอะไรมามั่ง
เปล่าเปล่าแล้วมีแต่บัตรประชาชน
เออ <chuckles> มัน
กับใบ
มันก็
ใบนั่น
บัตรพนักงาน
มีบัตรพนักงานฝากกันนั้น
อืม โหมีแอร์
อ่าเอาบัตรพนักงานกับบัตรประชาชนนั่นแหละเอาแค่
มีแอร์โปลิสด้วยรถนี่ ผมชอบจังแอร์โปลิสเนี่ย อืม